สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่อง พี ดี Auto Car วันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอครับ นั่นก็คือเจ้า Isuzu D-Max สองจุดห้า ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ ครับ หรือว่ารุ่น Standard คันนี้มีผลิตปี สองพันแปด ครับ เครื่อง สองจุดห้า เดิมๆ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวครับ สีสวยสภาพดีเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาในส่วนของด้านหน้านะครับ คันนี้ไฟหน้าจะได้เป็นไฟทรงข้าวหลามตัดนะครับ แต่ยังจะเป็นโคมแบบ multi-reflector ครับ โดยใช้หลอดไส้แบบฮาโลเจน กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ถัดลงมาด้านล่าง ไฟตัดหมอกของรุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะครับ หรือหากท่านสนใจอยากติดตั้งเพิ่ม ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ส่วนล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยตรงรุ่นครับ ยังสภาพดีทั้งสี่เส้น ซื้อไปสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ ในส่วนของกระจกมองข้าง คันนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ และมือจับเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียม มีกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ คิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้ทั้งสี่บานนะครับ รวมทั้งบานแคปด้วยครับ รูปร่างหน้าตาของเจ้าคันนี้ถือว่าหล่อเหลาเอาการนะครับ ตัวรถเป็นทรงสแตนดาร์ดครับ ไม่เตี้ยและไม่สูงจนเกินไป เป็นทรงใช้งานครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายครับ คันนี้ไฟท้ายจะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานครับ สวยใส ไม่มีแตกร้าว โลโก้และสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดครับ ในส่วนของมือจับเปิดฝาท้าย คันนี้จะเป็นมือจับแบบโครเมียมครับ เพิ่มความดูดีให้กับตัวรถ กระบะท้ายคันนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน พร้อมบรรทุกครับ และไฟเบรกดวงที่สามของรุ่นนี้จะติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งนะครับ แสดงสถานะได้อย่างชัดเจน มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์ครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ เครื่องแรง และอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันครับ ค่าซ่อมแซมและค่าบำรุงรักษาต่ำครับ ช่างที่ไหนก็สามารถซ่อมได้ครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดสวยงามครับ ดูดีมากนะครับ มาต่อกันในส่วนของภายในนะครับ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังครับ เบาะสภาพดีไม่มีขีดขาดครับ ในส่วนของพวงมาลัย อาจจะมีหลุดร่อนบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานของรถ และรถคันนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ และเรือนไมล์ของเจ้ารถคันนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเมตรครับ หากใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน รถประกอบธุรกิจ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตรงสเปคเลยครับ รถเป็นรถสเปคใช้งาน กับราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สามารถดูรถได้ที่ ถนนกาญจนาภิเษก บางแคนะครับ หากท่านสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้ขายได้ โดยตรงนะครับ โดยจะมีรายละเอียด และเบอร์โทรอยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณีครับ ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ